สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รีวิวน้ำหอม miniso 5 กลิ่นนะคะ น้ำหอมราคาหลักร้อยที่เหมาะกับคนงบน้อยอย่างเรานะคะ หรือก็เหมาะกับเศรษฐกิจช่วงนี้ที่แบบต้องประหยัดเงินนิดนึง เงินทองมันหายาก น้ำหอมตัวแรกนะคะ British Pear ค่ะ เป็นน้ำหอมที่ให้ความน่ารักสดใสนะคะ มีความเป็นลูกคุณหนูหน่อยๆ ใช้ได้ทุกลุคจริงๆนะคะ แบบใส่ไปไหนก็ได้ ไปเที่ยวไปทำงานไปเรียนไปเดท ไปได้ทุกที่นะคะ แล้วก็เป็นน้ำหอมกันตายตัวหนึ่งนะ ต่อไปน้ำหอมตัวนี้ค่ะ กลิ่น Green Tea เนี่ยนะคะ จะให้อารมณ์แบบใสๆ น่ารักนะคะ เป็นคนเรียบร้อย พูดน้อยน่ารัก เป็นกลิ่นแบบใสๆ บางๆ เบาๆ ฉีดบ้มบ้ามได้ไม่ทำร้ายคนอื่นค่ะ เลิศมาก กลิ่นต่อไปกลิ่น Heartful นะคะ กลิ่นนี้เนี่ยเวลาดมไปแล้วเนี่ยจะมีความเป็นดอกไม้นวลๆนะคะ ให้ความรู้สึกแบบสวย มีเสน่ห์ น่าดึงดูดนะคะ เวลาฉีดเราจะรู้สึกว่าตัวเองสวย แล้วก็มีความมั่นใจเวอร์นะคะ กลิ่นต่อไปค่ะ กลิ่น Magnificent Life นะคะ กลิ่นนี้จะให้ความรู้สึกแบบหวานอมเปรี้ยวนะคะ มีออกแนว fruity นิดๆนะคะ มีความน่ารักสดใส เป็นคนซนๆ แสบๆ นิดนึง น่ารักมากเลยค่ะกลิ่นนี้ และกลิ่นสุดท้ายนะจ๊ะ กลิ่น Secret Dream อันนี้กลิ่นหอมมะลิมากๆ เป็นกลิ่นหอมมะลินวลๆที่ไม่แก่ มีความน่ารักสดใสปุ๊กปิ๊กมากๆนะคะ ไม่แก่เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือบางคนก็ชอบนะคะ อย่างเราเนี่ยชอบมาก แล้วก็แม่เราก็ชอบมากๆนะคะ แต่ว่าคนที่ไม่ชอบก็บอกว่ากลิ่นเหมือนแบบมะลิวันแม่ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ กลิ่นเนี่ยมันก็มีทั้งที่คนชอบแล้วก็คนไม่ชอบนะคะ ให้ไปลองกันก่อนที่ช็อปของ miniso นะคะ หรือใครไม่สะดวกนะคะ ซื้อออนไลน์ได้เลยจ้า เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างจ้า